มาฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้พบกับ โจนะครับในช่อง JoJoe Official นะครับก็วันนี้เนาะเป็นวันที่ 7 ตุลาคม 2565 นะครับก็เป็นวันประกาศจบเนาะสำหรับการเรียน coursework นะครับของปโท นะครับของสาขาการพยาบาลผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะครับเนาะซึ่งส่วนใหญ่วันนี้เราก็จะเรียนจบ coursework กันแล้วนะครับเป็นวิชา ปฏิบัติการพยาบาลผู้ใหญ่ผู้สูงอายุขั้นสูง 2 เนาะพี่ไอ ใช่ครับวันนี้ก็จะเป็นวันที่เราเรียน จบรวบยอดเนาะร่วมคอร์ส รวบคอร์สนะครับก็จะเป็นการ conference เนาะพี่ไอเกี่ยวกับปัญหาทั้งหมดนะครับที่เจอมานะคะในวันนี้ก็รู้สึกว่าตลอดระยะเวลา1 ปีกับ เท่าไหร่อ่ะ สสิงหากันยาตุลา1 ปี 3 เดือนเนาะที่ผ่านมาสำหรับการเรียน coursework ปโทก็เป็นอะไรที่แบบ หนักมากเลยเนาะถ้าเราพูดถึงการเรียนนะครับอะไรเนี้ยแต่ว่า สำหรับรหัสนิสิต64เนาะเราก็แบบผ่านกันมาหมดแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเหลือแค่งานวิจัยอย่างเดียวนะครับก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับในการทำ thesis ต่อเนาะสำหรับ coursework อะไรเราก็ได้เรียนจบกันไปหมดแล้วแล้วก็หวังว่าเดี๋ยวปีการศึกษาหน้าเนาะพี่ไอพี่ฮานเราก็จะมา ถ่ายเห็นรูปกันเราพวกเราใส่ชุดครุยกันนะครับก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็อยากจะฝากถึงน้องๆเนาะที่จะเข้ามาเรียนอะไรเนี่ยครับก็อยากให้ตั้งใจเนาะระยะเวลา1 ปีครึ่งมัน ที่จริงมันไม่นานเนาะมันอาจจะดูนานแต่ว่ามันจะได้ประสบการณ์ได้ความรู้ที่มากด้วย ประสบการณ์ได้กินของดีๆได้เจอสังคมดีๆเนาะได้เครือข่ายได้ connection ได้พี่ๆน้องๆที่มาสร้างเครือข่ายกันแล้วก็ได้แชร์ความรู้เพราะแต่ละคนก็มีbackground การทำงานโรงพยาบาลอะไรต่างๆที่แตกต่างกันนะครับก็ สำหรับใครที่ยังลังเลอยู่ว่าจะเรียนโท
จะเลือกดีไหม
ดีไหมก็บอกเลยว่าให้ไปลองพิจารณานะครับแต่สำหรับพี่โจเองก็อยากให้ทุกคนมาเรียนนะครับเนาะเพื่อเปิด องค์ความรู้ใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับตนเองแล้วก็พัฒนาวิชาชีพด้วยกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะครับเลือกที่คณะพยาบาลศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับเพราะที่นี่เรามีวิชาการที่เข้มข้นนะครับการบริการวิชาการที่มีอย่างสม่ำเสมอแล้วก็มีทีมคณาจารย์ที่เก่งและมีประสิทธิภาพมากๆนะครับมีความอบอุ่นนะครับอาจารย์ก็น่ารักใจดี
อบอุ่นค่ะ
relax นะครับเข้าถึงง่ายมีอิสระทางความคิดเนาะในการสื่อสารแล้วก็เพื่อนๆทุกคน
ได้ค่ะ
ก็น่ารักมากๆครับแล้วก็อย่าลืมมาเป็นกรรมการนิสิตด้วยเนาะเผื่อใครเข้ามา เราไม่ได้มาเรียนอย่างเดียวถูกไหมครับพี่ไอเราก็ยังมีกิจกรรมอะไรต่างๆให้น้องๆได้เรียนกันได้พัฒนาศักยภาพ
ใช่ค่ะ
skill leadership อะไรต่างๆนะครับก็คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นคลิปแบบจบ coursework จริงๆแล้วแล้วเดี๋ยวต่อไปก็อาจจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการทำ thesis เนาะแล้วก็เล่าถึง อัปเดตการทำ thesis ของนิสิตเนาะว่าเขาทำอะไรกันยังไงบ้างนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ โอ้ยยังตกใจอยู่เลยเนาะเทอมที่เรายังแบบปีที่เรายังเพิ่งแบบ ลงสมัครเรียนมาอยู่แต่ทีนี้เราก็จบ coursework แล้วก็ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นภายในปีนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขเนาะเรียนอย่างมีความสุขนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันที่คณะนะครับสวัสดีครับ